สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยค่ะ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยดาวโจนส์นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ดาวของเราเมื่อคืน อยากร้องไห้ บอกเลยจากใจจริง อยากร้องไห้มากๆ หวยสลับ หวยสลับ อยากร้องไห้ มา นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะ เรามาให้ วัน ดาว 27 27 กพ. 64 นะคะ มาเริ่มกันที่ ดาว VIP ดาว VIP ดาว VIP วิ่งรูด 02 นะคะ ฟันสูง วันนี้วินหวยรวมกันเลย มาตามสูตร มาตามสูตร สูตรเรามาใกล้กันแล้วจับวินเลย ดาวปกติ วันนี้เราได้สมุดเล่มใหม่มาแล้ว เราได้สมุดเล่มใหม่มาแล้ว มาค่ะปากกากระดาษกันค่ะ ค่ะปากกากับกระดาษกันเนาะ ลุ้นๆนะคะ ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ เป็นแค่แนวเพียงแนวทางเท่านั้น ฟันสูงเหมือนกัน เจาะมา เจาะเลยดีกว่านะคะ 0 ก็ 03 06 09 02 นะ 2 ก็ 21 25 28 นะ 1 ก็ 10 14 17 นี่แหละค่ะ ดาวของเรานะคะ ดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ของเรา ดาวเสาร์ของเรามา ปกตินะคะ นี่นะคะ แนวทางดาววันเสาร์นะคะ ดาวเสาร์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ